เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สำหรับเมื่อคืนนับฟุตบอลต้องบอกว่า โอ้โห บอลพลิกกันน่าดูครับไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดหวังไว้ครับสำหรับเมื่อคืนเมื่อวานตัวผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับตอนนี้ตัวผม เป็นทีเด็ดบอลสวนไปเรียบร้อยครับให้ตัวไหนไปตายตัวนั้นจริงๆครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับสองวันสามวันที่ผ่านมาตัวผมต้องขออภัยด้วยจริงๆครับวิเคราะห์จากใจจริงๆครับแต่ฟุตบอลไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดหวังครับฟุตบอลตอนนี้ครับช่วงคริสต์มาสมันอ่านได้ยากจริงๆครับต้องขออภัยทุกคนจริงๆครับสำหรับวันนี้ตัวผม ขอเริ่มกันใหม่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติโอมานพบกับทีมชาติกาตาร์สำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลกัฟครับหรืออาระเบียครับนั่นเองครับคู่นี้เตะกันเวลา สามทุ่มยี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเรา ทีมชาติโอมานนัดแรกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับทีมชาติคูเวตเจ้าภาพไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทีมชาติกาตาร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นั่นเองครับ ตอนนี้กลุ่มนี้ครับกลุ่ม เอ ครับมีคะแนนเท่ากันทั้งหมดครับหนึ่งคะแนนครับได้หนึ่งเสียหนึ่งครับทุกอย่างเท่ากันหมดครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นกาตาร์ที่เปิดบ้านชนะโอมาไปสองประตูต่อหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็น กาตาร์ ต่อที่ราคาปอปาครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันจริงๆครับ โอมาเองครับอาจจะไม่มีนักเตะสตาร์ดังในทีมมากมายครับแต่พวกเขาครับเล่นเกมรับได้ดีครับ มีจุดเด่นที่เกมรับครับเหนียวแน่นครับเสียประตูยากส่วนกาตาร์ครับ เราค่อนข้างจะรู้จักพอสมควรครับแต่ ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เกมรุกของพวกเขาครับที่เคยเป็นจุดเด่นครับที่เคยยิงถล่มทลายครับในช่วงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ หลังๆนี้แทบจะไม่ยิงครับปืนฝืดไปซะงั้นครับสำหรับกาตาร์ คู่นี้มาเจอกันวันนี้ ต้องบอกว่าทันกันครับพอๆกันครับ น่าจะเป็นอีกนัดหนึ่งน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่จบลงด้วยการเสมอกันครับ อยู่บอลรองอย่างโอมาน่าจะสบายใจกว่าครับสำหรับคู่นี้ไม่ได้มีใครเสียเปรียบ เรื่องการเล่นเป็นเจ้าบ้านครับพอเล่นกันที่สนามกลางครับสนามของประเทศคูเวตครับคู่นี้ แบ่งๆแต้มกันไปน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมครับคู่นี้เชื่อว่าน่าจะกินกันไม่ลงครับบอลรองอย่างโอมาครับน่าจะทำกำไรครับสำหรับคู่นี้คู่แรกรองโอมาที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองคู่นี้ยังเป็นฟุตบอลรายการกัฟครับหรืออาระเบียครับนั่นเองครับในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ ครับ อีกคู่หนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่างคูเวตเจ้าบ้านพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นั่นเอง คูเวตนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับโอมานไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นัดที่ผ่านมาเสมอกับกาตาร์ไป หนึ่งหนึ่ง ครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่คู่แรกครับคู่นี้ทุกอย่างเท่ากันครับหลังจบนัดแรกครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง มีหนึ่งคะแนนเท่ากันหมดเลยครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ชนะคูเวตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ต่อด้วยราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่าเป็นราคาอะไรที่วัดใจจริงๆครับสำหรับราคาครึ่งลูกครับคูเวตวันนี้เล่นเป็นเจ้าบ้านครับไม่กลัวครับนัดแรกก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ เป็นรองโอมาครับแต่เสมอโอมามาได้ครับนัดแรกก็ทำกำไรแล้วครับสำหรับคูเวตสำหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นัดแรกต้องบอกว่า ปืนฟืนครับมีโอกาสยิงเยอะพอสมควรครับแต่ทำอะไรกาตาร์ไม่ได้ครับสุดท้ายเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง วันนี้มาเป็น ต่อด้วยราคาครึ่งลูกต้องบอกว่าครึ่งลูกต้องยิงสถานเดียวครับถึงจะมีกำไรครับสำหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่วันนี้เล่นในบ้านของคูเวตครับอย่างที่ทราบอย่างที่บอกครับคูเวตไม่ยอมแน่นอนครับ คูเวตเองครับเราเห็นแล้วครับนั่นแรกว่าพวกเขาก็มีเกมรับที่ใช้ได้พอสมควรครับเหนียวแน่นพอสมควรครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พวกเขาช่วงหลังครับเริ่มจะ ปืนฝืนครับเริ่มเจาะใครไม่เข้าครับสงสัยจะไปยิงช่วงคัดบอลโลกมาเยอะเกินไปครับสำหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับทำให้กระสุนไม่เหลือมารายการนี้ครับสำหรับคู่นี้มองแล้วครับ ไม่น่าจะ มีใครชนะและแพ้ครับน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ตัวผมคิดว่าเสมอครับเพราะบอลคู่นี้ค่อนข้างจะทันกันครับอยู่เจ้าบ้านอยู่บอลรองอย่างคูเวตครับคิดว่าไม่แพ้ครับคู่นี้น่ารองไปที่คูเวตครับมองแล้วไม่แพ้แน่นอนครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามเลยครับคู่นี้เราข้ามไปที่อียิปต์กันเลยครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง ZEDเอฟซี พบกับ เอน พี ครับ คู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา แซดนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะฟาโคได้สองประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีแปดคะแนนจากการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดเราไปดูฝั่งทีมเยือนอย่าง เอ็น พี กันบ้างครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเอลกัวน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบหกของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมามีแค่สี่คะแนนจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่นัดคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็น ZEDเอฟซี ที่บุกไปถล่ม เอ็น พี ได้สี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ราคาเปิดมาไม่ต้องสงสัยครับเป็นเจ้าบ้านแน่นอนครับต่อด้วยราคาปอปาตากลมๆครับ ZED เอฟ ซี ครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้โอเคครับอาจจะมีสะดุดเสมอไปสองนัดสะดุดแพ้ไปหนึ่งนัดแต่ ก็เป็นทีมหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเล่นเกมรับได้ดีครับเสียประตูน้อยครับสำหรับ ZED เอฟ ซี ฤดูกาลนี้เปิดมาอาจจะยิงได้น้อยครับแต่อย่างที่บอกครับพวกเขาก็มีจุดทดแทนคือเกมรับครับที่เสียประตูน้อยครับวันนี้เล่นในบ้านเจอกับ เอ็น พี ที่ต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้ครับโอ้โหเปิดมาห้านัดครับเสียไปถึงเจ็ดประตูครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้ครับแล้วยิงได้แค่สองประตูครับ ต้องบอกว่าเกมรุกก็ไม่ดีเกมรับก็ไม่ดีครับแล้วเล่นเป็นทีมเยือนครับ เอ็น พี ไม่ดีเอาซะเลยครับสิบนัดติดต่อกันครับที่พวกเขาเล่นเป็นทีมเยือนไม่ชนะใครครับมีแต่ แพ้กับเสมอคู่เนี่ยครับยังไงก็ต้อง อยู่ ZED เอฟ ซี เจ้าบ้านครับถ้าหวังอยากจะทำกำไรครับอย่างที่บอกครับ ZED เอฟ ซี มีจุดเด่นที่เกมรับเสียประตูยาก เอ็น พี ครับ จุดเด่นครับจุดแข็งของพวกเขาหาไม่เจอครับแต่จุดด้อยครับจุดอ่อนของพวกเขาคือเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยครับยังไงก็ต้อง ZED เอฟ ซี ครับวันนี้ ZED เอฟ ซี ทำกำไรแน่นอนครับข้อแตกต่างของคู่นี้คือเจ้าบ้านเสียประตูยากแล้ว เอ็น พี ครับเล่นเป็นทีมเยือนฟอร์มไม่ดีครับสำหรับคู่นี้เต็มที่ครับอยู่ ZED เอฟ ซี ก็แค่เสียครึ่งหนึ่งครับ กับไอราคาแค่ปอปาเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมากครับคู่นี้ครับแรกๆอาจจะเหนื่อยนะครับสำหรับ ZED เอฟ ซี ครับแต่ตัวผมเชื่อว่าช่วงกลางๆเกมและช่วงท้ายเกมครับ ZED เอฟ ซี น่าจะมีทีเด็ดเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้แน่นอนครับสำหรับคู่นี้วัดใจไปที่ ZED เอฟ ซี ครับกับราคาแค่ปอปาตากลมๆครับ เราไปต่อคู่ที่สี่ของวันนี้ครับคู่นี้เรายังอยู่ในลีกของอียิปต์ครับเป็นการเจอกันระหว่างเอลจาอิดพบกับซามาเล็กสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ เอลจาอิดนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับโปรตุเกสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนครับห้านัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนจากการชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนัด ส่วนฝั่งทีมเยือนซามาเล็กครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเซรามิกาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสองของตารางคะแนนครับสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบคะแนนจากการชนะสาม เสมอหนึ่งและแพ้แค่หนึ่งนัดครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเป็นฟุตบอลถ้วยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับที่บ้านของซามาเล็กครับ ส่วนวันนี้ราคาเปิดมาเป็นซามาเล็กทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกครับราคาวัดใจจริงๆครับครึ่งลูกคู่นี้คะแนนห่างกันแค่สามคะแนนเท่านั้นเองครับเจ้าบ้านครับ เป็นทีมที่แปลกเหลือเกินครับ พวกเขาครับเล่นในบ้านครับตอนนี้อ่ะไม่ชนะใครครับ มาสิบนัดติดต่อกันครับ ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับในการตัดสินใจเดิมพันคู่นี้แล้วกันครับสิบนัด ของพวกเขาครับเจ้าบ้านเอลจาอิดครับไม่ชนะใครเลยครับโอ้โห ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วไปดูฝั่งทีมเยือนครับซามาเล็กครับ เวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับ พวกเขามักจะทำผลงานได้ดีครับ หกนัดล่าสุดครับของพวกเขาครับ ไม่แพ้เลยครับในการเล่นเป็นทีมเยือนตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับถ้าย้อนไปถึงสิบนัดครับในการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวครับแปลกจริงๆครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านเล่นในบ้านไม่ดี ไม่ชนะใครมาสิบนัดติดซามาเล็กครับเล่นเป็นทีมเยือนสิบนัดล่าสุดแพ้แค่นัดเดียวครับ คู่นี้ครับโอ้โหค่อนข้างจะแปลกเหลือเกินครับบอลครับถ้าเล่นในบ้านของตัวเองควรจะทำผลงานได้ดีครับออกไปเล่นเป็นทีมเยือนควรจะทำผลงานได้แย่ครับแต่คู่นี้ครับกลับกันครับเนี่ยครับตัวผมถึงบอกครับเป็นสถิติเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะใช้ในการ ตัดสินใจครับในการเดิมพันคู่นี้ถ้าคู่นี้ผมได้ลงเดิมพันตัวผมขอเลือกไปที่ซามาเล็กทีมเยือนละกันครับ ทำไมเหรอครับ ก็คือสถิติที่ผมบอกไปแล้วครับแล้วตอนนี้ครับพวกเขาซามาเล็กครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลีกตอนนี้ครับ ห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาซัดไปถึงสิบ ลูกครับเสียแค่สี่ลูกครับเกมรุกก็จี๊ดครับเกมรับก็เหนียวแน่นครับ ส่วนเจ้าบ้านครับโอ้โห ตอนนี้ครับ ประตูได้เสียติดลบครับเกมรับครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเล่นในบ้านครับก็ไม่ดีอย่างที่บอกครับแปลกจริงๆครับคู่นี้ครับเป็นบอลแปลกมาเจอกันครับอย่าแต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างมันชี้ไปที่ทีมเยือนครับ คู่นี้ยังไงก็ต้องอยู่ทีมเยือนครับแค่ครึ่งลูกครับวัดไปเลยครับถ้ายิงก็มาครับถ้าไม่ยิงก็เจ็บแค่นั้นเองครับจะเจ๊งหรือจะเจ๊ย ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วครับสำหรับซามาเล็กแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองคู่นี้มั่นใจไปที่ทีมเยือนครับกำลังอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มครับไม่กล้าสวนครับคู่นี้ต่อทีมเยือน ซามาเล็กที่ราคาครึ่งลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาครับต้องบอกว่าฟุตบอลครับ ค่อนข้างจะมีน้อยจริงๆครับวันนี้มีแค่สี่คู่ครับตัวผมก็จัดให้ทุกคนสี่คู่ครับที่เห็นครับ คริสต์มาสครับโอ้โหทุกลีกใหญ่ในยุโรปครับแทบทุกจัประเทศครับ ปิดกันหมดครับที่จะเหลือเห็นก็แค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นเองครับ ตัวผมก็พยายามคัดสรรพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วครับวันนี้หวังว่าสี่คู่ครับ วันนี้จะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ทุกคนครับคู่แรกครับโอมาเจอกับกาตาร์คู่นี้ให้รองโอมาที่ราคาปอปาตากลมๆครับคู่ที่สองครับคูเวตเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คู่นี้ให้รองคูเวตเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สามครับ ZED เอฟ ซี เจอกับ เอนพ์พี คู่นี้ต่อ ZED เอฟ ซี เจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับคู่ที่สี่ครับเอลจาอิดเจอกับซามาเล็กคู่นี้ให้ต่อซามาเล็กทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับ อย่าลืมนะครับกด Like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกม